คำอธิษฐานปลดล็อกจิตที่ผูกเวรผูกกรรม อธิษฐานขอขมากรรมต่อผู้ผูกเวรผูกกรรมทั้งหลาย ขอจงปล่อยเวรปล่อยกรรมปล่อยพยาบาท ให้ใจได้เป็นอิสระเถิด ข้าพเจ้าณบัดนี้เกิดจิตสำนึกถึงผลกรรมเก่าที่ส่งผลด้วยเพราะเหตุมีผลจึงมี กรรมอันใดที่น่าติเตียนที่กายวาจาใจก็ดี ที่ประประมาทพลาดพลั้งก็ดี ที่ไม่เจตนาก็ดี ที่จำได้หรือจำไม่ได้ก็ดี ข้าพเจ้าขอกล่าวขอขมาต่อโทษอดีตอดีตสัญญา อดีตกรรม ต่อทุจริต ต่อความทุจริตที่มีต่อพวกท่านทั้งหลาย บัดนี้ข้าพเจ้ารู้สึกผิดชอบชั่วดี จึงขอขมาลาโทษ ขออย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย ขออย่าได้ผูกเวรแก่กันและกันเลย ขอให้บุญใดๆที่เกิดจากกายวาจาใจสุจริตทั้งหมดทั้งสิ้นของข้าพเจ้า จงเกิดเป็นบุญที่กายที่จิตของพวกท่าน ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ขอให้ท่านทั้งหลายจงพ้นทุกข์แห่งกายและจิตจองเวรจองกรรม ขอให้พวกท่านทั้งหลายจงได้ไปสู่สุคติตามจิตปรารถนาด้วยเทอญ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ